สถานีเชียงรากน้อย ตั้งอยู่ในตำบลเชียงรากน้อย อำเภอบางปะอิน จังหวัดพระนครศรีอยุธยา เป็นสถานีรถไฟชั้น 2 ของการรถไฟแห่งประเทศไทย เซิร์ฟบนเส้นทางสายเหนืออีสาน สถานีนี้มีชานชาลา3แผน platforms และราง4เส้น track 4 เป็นจุดที่มีบทบาทในโครงการรถไฟความเร็วสูงไทย จีน เป็นพื้นที่ที่วางศูนย์ซ่อมบำรุง Depot and Permit Maintenance Facility สำหรับโครงการระยะที่ 1 กรุงเทพ นครราชสีมา โครงการที่เกี่ยวข้อง รถไฟความเร็วสูงไทย จีน ระยะ 1 กรุงเทพ นครราชสีมา การก่อสร้างทางรถไฟ และสิ่งก่อสร้างที่เชียงรากน้อย มักเป็นส่วนหนึ่งของโครงการรถไฟความเร็ว สูงไทย จีน ระยะที่ 1 กรุงเทพ นครราชสีมาซึ่งแบ่งงานโยธาจำนวนหลายสัญญา สัญญาที่เกี่ยวข้องกับเชียงรากน้อย สัญญา 4-4 Chiang Rak Noi Depot ศูนย์ซ่อมบำรุงเชียงรากน้อย ผู้รับเหมา บริษัท อิตาเลียนไทย Development Italian Thai Development ความคืบหน้า ประมาณ 45.69%ณรายงานล่าสุด เนื้องานหลัก งานโยธา Foundation โครงสร้างใต้ดินของศูนย์ซ่อมบำรุง อาคารภายในศูนย์ซ่อมบำรุง 41 หลัง 28 ชนิดอาคาร รวมถึงถนนภายในพื้นที่ และโครงสร้างระบบทางรถไฟภายในเขต Depot สัญญา 4-3 ช่วงนวลคอนบ้านโพ บริเวณใกล้เชียงรากน้อย งานก่อสร้างโครงสร้างแบบยกระดับตลอดแนว ระยะทางประมาณ 23 กิโลเมตรงบประมาณของสัญญานี้มากกว่า 11,525 ล้านบาท งานนี้เป็นส่วนที่มีผลต่อทางขึ้น ลงของศูนย์ซ่อมบำรุงเชียงรากน้อยด้วย ความท้าทาย ปัญหาที่พบระหว่างการก่อสร้าง ปัญหาหลักซึ่งกลายเป็นเหตุให้หลาย ส่วนของโครงการถูกเลื่อนไป โดยเฉพาะส่วนของงานโยธา Grade Track และโครงสร้างสะพาน Bridge การเปลี่ยนแปลงแบบโครงสร้าง ปรับแบบตามหน้างาน บางจุดต้องปรับแบบของเสาอาคาร ระยะฐานราก หรือการหลีกเลี่ยงท่อส่งน้ำมัน และท่อสาธารณูปโภคอื่น คอ ซึ่งส่งผลให้ต้องใช้เวลาเพิ่มเติม ในการแก้ไขแบบ ระยะเวลาเสร็จงานถูกขยายออกไป งานบางสัญญาเดิมตั้งเป้าเสร็จในปี 2025 แต่ถูกขยายออกไปหลายเดือนหรือปี เช่น สัญญา 4-3 ถูกขยายออกไปเป็นปี 2026 การจัดการพื้นที่รอบหน่วยงาน สิ่งแวดล้อม การจราจรช่วงก่อสร้าง มีการตรวจสอบปัญหา เรื่องการจัดพื้นที่ใช้สอยรอบสถานี และการอำนวยความสะดวกให้กับสาธารณะ รอบโครงการ ระยะเวลาคาดหวังสำหรับผลลัพธ์ระยะที่ 1 กรุงเทพ นครราชสีมา โครงการถูกคาดว่าจะแล้วเสร็จภายในปี พ.ศ. 257 1228